สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ไปเที่ยวสวน ตอนที่สามค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ทันใดนั้น นายจรก็ย่องเข้ามาในครัว แล้วทรุดตัวลงนั่ง พับเพียบเรียบร้อย มีอะไรที่คุณจะใช้ให้ผมทำบ้างไหมครับ นิกรพูดขึ้นทันที ไม่มีอะไรหรอก นอกจากขอให้แกช่วยเราเชือดไก่ตัวนี้หน่อยเถอะ ชายกลางคนอ้าปากหวอ ไม่ไหวล่ะครับ พวกผมสามคนไม่มีใครเคยเชือดไก่เลย จะรับประทานแกงไก่ทีไร ก็ต้องไหว้วานเพื่อนชาวสวนด้วยกัน ให้เขาช่วยเชือดให้ นิกรว่า ถ้าอย่างนั้น แกก็ไปช่วยเก็บใบทองหลางกับใบมันสำปะหลังก็แล้วกัน อ๋อ ไปบอกไอ้แห้วให้มาหาฉันด้วย ฉันจะให้ไอ้แห้วมันเชือดไก่ตัวนี้ นายจรรับคำสั่งแล้วก็ลุกขึ้น เดินก้มตัวออกไปจากครัว อีกสักครู่ เจ้าแห้วก็เดินยิ้มกริ่มเข้ามาในครัว พอแลเห็นหน้าของเจ้าแห้ว อาเสียก็เอตโรลั่น มึงนี่มันยังไงวะ อย่าทำเป็นเจ้านายหน่อยเลยนะ เห็นไหมว่าข้าสองคนกำลังช่วยกันทำกับข้าว มาช่วยกันบ้างสิเว้ย คนละมือคนละเท้าประเดี๋ยวก็เสร็จ เจ้าแห้วทำหน้างอทันที ทรุดตัวลงนั่งพับเพียบ รับประทาน ผมไม่ใช่ทศกัณฐ์นี่ขอรับ มีเพียงสองมือสองเท้าเท่านั้น คุณหมอใช้ให้เก็บเงาะให้ รับประทาน เจ้าคุณท่านให้ซักเสื้อกางเกงให้ท่าน พอดีพี่จอนไปบอกว่าอาเสียเรียกผม ผมก็รีบมา กิมหงวนค้อนขวาบ จะไปรู้เหรอ ข้านึกว่าเอ็งนั่งอยู่เฉยๆนะสิ โน่น เชือดไก่ตัวนั้นให้ทีเถอะ แล้วจะไปทำอะไรก็ไป เจ้าแห้วค่อยๆหันไปมองดูไก่ แล้วก็ทำคอย่น พูดเสียงหัวเราะ <laughs> รับประทาน จะให้ผมเชือดไก่นั่นหรือขอรับ <laughs> คงไม่สำเร็จแน่ รับประทาน ผมคงไม่กล้าทำมันหรอกขอรับ ก็ขนาดกบตัวเล็กๆ รับประทาน ผมยังฆ่าไม่ลง สองสหายต่างมองดูหน้ากันและยิ้มให้กัน งั้นจะเอายังไงดี นิกรถามอย่างเป็นงานเป็นการ เราไม่สามารถจะฆ่าไก่ตัวนี้ได้ ก็เป็นอันว่าเราไม่ได้กินแกงไก่แน่นอน อาเสียนิ่งคิด โบกมือไล่เจ้าแห้วให้ออกไปได้ สักครู่หนึ่ง เขาก็พูดกับนิกรเพื่อนของเขา แกรีบไปตำน้ำพริกเครื่องแกงก็แล้วกัน กันจะเอาไก่ไปที่บ้านพักคนเฝ้าสวน ยืมปืนลูกซองเขาฆาตกรรมไก่ตัวนี้ นิกรหัวเราะฮือฮือ ฮะ งั้นก็ตามใจแกเถอะวะ แกจะฆ่ามันด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ ขอให้ไก่ตัวนี้มันตายก็แล้วกัน เสี่ยงหวนหิ้วไก่ลุกขึ้นยืน แล้วเดินออกจากครัว ปล่อยให้นิกรปรุงเครื่องแกงต่อไป อีกสักครู่หนึ่งนายจอมทะเลนก็สะดุ้งเฮือก เมื่อเขาได้ยินเสียงปืนลูกซองดังขึ้นหนึ่งนัด และแล้วเพียงครู่เดียว กิมหงวนก็หิ้วไก่เดินร่องแร่งเข้ามาในครัว โยนไก่ตะเภาตัวนั้นไปที่ข้างนิกร แล้วกิมหงวนก็ถอนหายใจโล่งอก เสร็จเรื่องเสร็จราวกันไปที ต้องขอยืมปืนนายจรมายิงไก่ตัวนี้ในระยะเผาขน นายจอมทะเลนยกศพไก่ขึ้นมาพิจารณาดู แล้วกล่าวกับเสี่ยหงวน น่ากลัวจะเป็นแกงบะช่อไก่ซะแล้ว โดนลูกปืนตัวพรุนไปหมดอย่างเงี้ย แกออกไปบอกเจ้าจอนให้มันเอามาอีกตัวเถอะ ตัวเนี่ยเห็นจะกินไม่อร่อยแน่เถอะน่า กิมหงวนเอตโรลั่น อย่าให้มันมากเรื่องหน่อยเลยวะ กินได้ไม่ได้ก็กินมันเข้าไปก็แล้วกัน บอกตามตรงว่าใจคอกันน่ะไม่ค่อยดีซะแล้ว ตามใจ ถ้าอย่างนั้นแกมาช่วยติดไฟเดี๋ยวนี้ ต้มน้ำร้อนลวกขนไก่ก่อน ช่วยกันทำเร็วเข้าหน่อย มะละกอก็ยังไม่ได้สับ มะพร้าวที่จะแกงไก่ก็ยังไม่ได้ขูด อาเสี่ยอมยิ้ม ใจเย็นๆเถอะนะ กันรับรองว่าอย่างช้าสองทุ่มได้กิน โถ พอดีลมสว่านแดก ต่อจากนั้นสองสหายก็ช่วยกันทำแกงไก่และส้มตำอย่างรีบร้อน เสียงตำน้ำพริกดังสนั่นหวั่นไหว ระคนกับเสียงหัวเราะลั่นครัว ซึ่งพ่อครัวทั้งสองช่วยกันทำอาหารอย่างรีบร้อน เวลาผ่านไปตามลำดับ พอตะวันรอนอ่อนแสงจวนจะลับจากยอดไม้ อาหารกลางวันก็เสร็จเรียบร้อย สองสหายได้ช่วยกันยกสำรับกับข้าวเอามาตั้งโต๊ะในห้องรับประทานอาหาร แล้วก็พากันเข้าไปในห้องกลาง เจ้าคุณปัจจนึกนั่งอาเจียนอยู่โอกโอก แต่ก็ไม่มีอะไรออกมาเลย ขณะนี้ หูของท่านอื้อและในตาพร่าพราว ดร.ดิเรกกับพลพากันนอนหลับอยู่บนพื้นกลางห้อง ส่วนเจ้าแห้วนั่งคอตกอยู่ข้างประตู คุณอาครับ อาเสียร้องเรียก เชิญไปรับประทานอาหารกลางวันเถอะครับ ท่านเจ้าคุณมองดูสองสหายอย่างเดือดดาล อาหารกลางวัน นี่มันเกือบหกโมงเย็นแล้วโว้ย หิวจนเป็นลมไปตั้งหลายพักแล้ว ทำกับข้าวตะวักตะบวยอะไรกันตั้งครึ่งค่อนวัน โธ่คุณพ่อก็ นิกรพูดเสียงอ่อนหวาน ผมเพิ่งสำเร็จจากโรงเรียนการเรือนมานี่ครับ จะให้พวกเราทำกันคล่องแคล่วเหมือนกับแม่ครัวอาชีพนะ มันคงจะเป็นไปไม่ได้ เชิญเลยครับ แกงไก่กำลังร้อนๆเชียว กิมหงวนหันมายิ้มกับเจ้าแห้ว ไงวะ หิวไหมไอ้แห้ว พุทโธ เจ้าแห้วร้องเอ็ดตโร รับประทานหิวจนถมน้ำลายไม่ออกแล้ว เมื่อเช้าผมก็ไม่ได้รับประทานอะไรมาเลย อาเสี่ยหัวเราะ <laughs> ไม่ต้องบ่นไปกินด้วยกันเดี๋ยวนี้ สำหรับมื้อเนี้ยฉันอนุญาตให้แกร่วมโต๊ะกับพวกเรา นิกรเดินเข้ามาหยุดยืนตรงข้างหน้าในพัชราภรณ์กับด็อกเตอร์ดิเรก เฮ้ย ลุกขึ้นมาเว้ย กินข้าวกินปลากันสักที ส้มตำกำลังร้อนๆเดี๋ยวจะเย็นซะหมด เจ้าคุณปัจจนึกสะดุ้งโหยง ส้มตำอะไรกันวะร้อนๆนิกรหันมายิ้มกับพ่อตาของเขา ผมทำแบบอนามัยครับ พอผมปรุงเสร็จเรียบร้อยก็เอาลงกระทะผัดกับน้ำมันหมูจนร้อนป้องกันเชื้อโรค รับรองว่ารสชาติดีขึ้นกว่าเก่ามาก เจ้าแห้วพูดเสริมขึ้นเบาๆรับประทานน่ากลัวอหิวาถามหาแน่ พลกับนายแพทย์หนุ่มต่างตกใจตื่นลุกขึ้นนั่ง เสียงหวนพูดกับนายพัชราภรณ์ทันที ไปกินข้าวเถอะพล ข้าวมันแกงไก่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นายพัชราภรณ์ยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลา อีกห้านาทีหกโมงเย็น นี่อาหารกลางวันหรืออาหารเย็นกันแน่เว้ย เสียงหวนว่า อาหารกลางวันสิวะ แต่ว่าเรากินเวลาใกล้ค่ำเท่ากับเราทุ่นอาหารเย็นไปมื้อนึง อย่างนี้เรียกว่ากินแบบประหยัดลดค่าครองชีพไปในตัว ดอกเตอร์ดิเรกสั่นศีรษะช้าๆ
อย่างเงี้ยฝรั่งแย่ กินอาหารผิดเวลาไปตั้งหกชั่วโมง ท้องไส้เสียหมด ไปเว้ย ไปกินข้าวกินปลากันสักที จวนจะมืดค่ำแล้วประเดี๋ยวจะได้กลับบ้านกัน
ทุกคนต่างพากันเดินเข้าไปในห้องรับประทานอาหารและนั่งประจำที่เรียบร้อย นิกรจัดแจงคดข้าวมันใส่จานแจกจ่ายให้คณะพักของเขาคนละจาน ท่านเจ้าคุณปัจจนึกทำจมูกยู่ยี่ จ้องมองดูชามแกงใบใหญ่ซึ่งกำลังร้อนและมีควันขึ้น
เอ กลิ่นแกงมันทำแม่งชอบกล ใครเป็นคนแกงวะ
นิกรยกมือขวาชูมือขึ้นเหนือศีรษะ
ผมแกงเองครับ ใส่เครื่องแกงครบหรือเปล่า
เกินครบอีกครับ แกงของผมถึงเครื่องจริงๆ รับรองว่าเป็นยาระบายในตัว เพราะใส่ยาดำหนักสองบาทหนึ่งก้อน ท่านเจ้าคุณกลืนน้ำลายเอือก
กูไม่กินหรอกโว้ย บางกรวยเนี่ยมันก็ไกลจากโรงพยาบาลมากโข ดีไม่ดีเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ซะเปล่า
นายจอมทะเลนหัวเราะกาก
<laughs> ผมพูดเล่นนะครับ มีอย่างที่ไหนแกงไก่ใส่ยาดำ อ้าวลงมือกินกันสิเว้ยพวกเรา
ครั้นแล้วสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้วก็เริ่มลงมือรับประทานอาหารกันด้วยความหิวโหย จนแทบจะกินไม่ลง ดอกเตอร์ดิเรกหยิบช้อนตักส้มตำมาใส่จานข้าวของเขา
ส้มตำแน่นะ
นายจอมทะเลนลืมตาโพลง
แกเข้าใจว่ายังไงอะ
ดิเรกว่า
สีมันช้ำเลือดช้ำหนองชอบกล
นิกรชักฉิว
เรื่องสีมันไม่สำคัญเท่ากับรสหรอกวะ แกลองกินดูสักคำแล้วแกจะติดใจ รับรองว่าไม่ยอมกินอีก
และนิกรก็หัวเราะลั่น เจ้าแห้วกล่าวถามนิกรเบาๆรับประทานทำไมคุณไม่รับประทานล่ะขอรับ จะนั่งเฉยอยู่ทำไม
อ๋อ ข้าอิ่มแล้ว เพียงแต่ได้กลิ่นข้าก็อิ่ม เป็นอันว่าข้าสมัครใจนั่งดูเพื่อฟังคำชมอันรื่นหู เชิญพวกเรากินกันตามสบายไม่ต้องเกรงใจ และไม่ต้องเหลือไว้ให้คนเฝ้าสวน เพราะถึงยังไงเจ้าสามคนนั่นก็กินไม่ลง เฮ้ย
ดอกเตอร์ดิเรกร้องเสียงลั่น
นี่ส้มตำผีทะเลอะไรกันเว้ย กลิ่นกะปิคลุ้งไปหมด ใครเป็นคนทำส้มตำวะ
คิมหงวนยิ้มแห้งๆ หัวเอง แต่เจ้ากรน่ะมันเป็นคนปรุงเครื่อง ว่าเห็นแล้วล่ะว่าไอ้กรควักกะปิใส่ลงในครก ทุกคนสะดุ้งเฮือกไปตามกัน เจ้าคุณปัจจนึกกล่าวถามโดยเร็ว
ส้มตำตะวักตะบวยอะไรวะใส่กะปิ
แล้วกัน ต้องใส่สิครับ ใส่เพื่อให้เพิ่มรสชาติขึ้นอีก
ใส่ไปแค่ไหน
ท่านเจ้าคุณเอตโรลั่น อ๋อ นิดหน่อยครับ ก้อนขนาดลูกหมากเท่านั้น
เออหือ
เจ้าคุณคราง
ฉันเห็นจะไม่ยอมกินส้มตำของแกเป็นอันขาด
นิกรว่า ถ้าอย่างนั้น คุณพ่อก็ทานแกงไก่กับเนื้อผัดสิครับ ผมผัดเนื้อแบบเนื้อผัดทรงเครื่องซะด้วย ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดอบเชยและกานพลูนิดหน่อย ท่านเจ้าคุณถอนหายใจหนักๆยกช้อนตักแกงไก่มาใส่จานของท่านแล้วตักใส่ปาก แต่แล้วเจ้าคุณปัจจนึกก็ทำท่าผะอืดผะอมน่าสงสาร พรวดพราดลุกขึ้น วิ่งตือออกไปจากห้อง ทุกคนไม่มีใครกล้ากินข้าวมันแกงไก่และส้มตำของสองสหาย จนกระทั่งเจ้าคุณเดินโซซัดโซเซเข้ามาในห้อง ในตาของท่านมีน้ำตาไหลคลอเนื่องจากอาเจียนเสียจนหมดแรง และเจ้าคุณปัจจนึกก็พูดกับเสียงหวนและนิกรอย่างเดือดดาล
แกงไก่อะไรของแก อร่อยดีมาก อะไรอะไรที่อยู่ในท้องฉันมาตอนเช้านี้ ถูกขย้อนออกมาจนหมดแล้ว เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งได้กินแกงไก่รสเยี่ยมวันนี้นี่เอง
นิกรฝืนยิ้มอย่างยากเย็น คุณพ่อลองแข็งใจทานไปอีกสักหน่อยสิครับ เพราะแกงของผมน่ะ รับประทานครั้งแรกจะไม่อร่อยหรอกครับ แต่พอยิ่งรับประทานไปก็ยิ่งออกรสขึ้นตามลำดับ แต่ก็ไม่มีใครยอมแตะต้องอาหารซึ่งปรุงโดยฝีมือพ่อครัวทั้งสอง ดอกเตอร์ดิเรกชวนพลลุกขึ้นเดินออกไปจากห้องรับประทานอาหาร เจ้าคุณปัจจนึกหิวจนโมโห ท่านหันมาทางเจ้าแห้วและพูดว่า
มึงไปที่เรือนพักไอ้จอนแล้วขอข้าวมันมาให้ข้าสักจานเถอะวะ หิวจนใจจะขาดอยู่แล้ว มีกับข้าวอะไรก็เอามา ข้ากินได้ทั้งนั้น ถ้าไม่มีอะไรเลยก็เอากากน้ำมันหมูเอาน้ำปลาราดนิดหน่อยก็ยังได้
เจ้าแห้วยิ้มเล็กน้อย รับประทานใส่กะปิบีบมะนาวนิดหน่อยนะขอรับ เจ้าคุณตวาดแวด
ไม่ต้องใส่โว้ย
เจ้าแห้วลุกขึ้นแล้วเดินอมยิ้มออกไปจากห้องรับประทานอาหาร ท่านเจ้าคุณเดินตามออกไปด้วย กิมหงวนกับนิกรมองดูหน้ากันแล้วยิ้มให้กัน นายจอมทะเลนพูดขึ้นด้วยความน้อยใจ
นี่การอุตส่าห์ทำอย่างเหน็ดเหนื่อยและดีที่สุดแล้ว น้อย ไม่มีใครกิน เจ็บใจนัก เอาไปเททิ้งให้หมากินดีกว่า อาเสี่ยหัวเราะ <laughs> อย่าเอาไปให้มันกินเลยวะ กันว่าหมามันก็คงไม่ยอมกินแกงไก่ของแก บอกแล้วก็ไม่เชื่อ ดันใส่กะปิเข้าไปตั้งครึ่งกระป๋องบุหรี่ ผักชียี่หร่าก็ตั้งกำสองกำแล้ว ใครจะกินของแกเข้าไปได้ ก็ไม่พยายามกินกันนี่ว่า ของเขาทำมาให้กินแล้วไม่กิน กินไม่ได้ก็ต้องแข็งใจสิวะ ถึงจะเรียกว่าชายชาติเสือ ต่างคนต่างหัวเราะขึ้นพร้อมๆกัน แล้วพากันลุกขึ้น เดินออกไปจากห้องรับประทานอาหาร เสื้อกางเกงของเสี่ยหงวนและของเจ้าคุณปัจจนึก นายจรได้ทำการรีดให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเขาก็นำมาให้ที่เรือนบังกะโล ขณะที่คณะพักสี่สหายนั่งสนทนากันอยู่ที่หน้าเรือน และเจ้าคุณปัจจนึกก็กำลังรับประทานข้าว ซึ่งมีแค่ปลาทูทอดตัวเดียวเท่านั้น แต่ก็รับประทานได้อย่างเอร็ดอร่อย เพราะความหิว ส่วนสี่สหายกับเจ้าแห้วกินผลไม้แทนอาหาร นายจรได้กล่าวกับเจ้าคุณปัจจนึกอย่างนอบน้อม แต่เท้ากรุณารออีกสักครู่นะครับ พวกผมได้เร่งมือกันทำอาหารเย็น จวนจะเสร็จอยู่แล้ว มีปลาช่อนต้มยำ น้ำพริกผักต้ม ปลาทอด และผัดสายบัวกับกุ้ง แล้วก็ไข่เจียวครับ อย่างช้าอีกสิบนาที ผมจะยกมาที่นี่ คณะพักสีสหายมีสีหน้าสดชื่นไปตามกัน นิกรพูดกับนายจรโดยเร็ว อย่าช้านะเว้ยจร ข้าหิวจนจะเป็นลมอยู่แล้ว ข้าวมันแกงไก่และส้มตำของข้าน่ะ ไม่มีใครกินลงหรอก ถ้าแกว่างช่วยเอาไปเททิ้งด้วยนะ คราวนี้นายจรหัวเราะกาก <laughs> พวกผมทายกันไว้แล้วว่า อย่างไรเสีย กับข้าวฝีมือคุณกับอาเซีย ก็คงรับประทานกันไม่ได้แน่ เอาละครับ ผมจะรีบไปเร่งกับข้าวให้เสร็จเร็วๆ รับประทานผลไม้รองท้องไปพลางๆก่อนนะครับ พูดจบ นายจรก็ลุกขึ้นลงไปจากโรงเรือน เสี่ยงหวนกับเจ้าคุณปัจจนึก จัดแจงเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว อาเสี่ยโยนสรงที่เขานุ่งไปคลุมศีรษะเจ้าแห้วพอดี นิกรชวนเพื่อนเกลอของเขาลงมาเดินเล่น ต่างช่วยกันสอยผลไม้ในสวน ซึ่งมีเงาะกับมังคุดมากมายกว่าอย่างอื่น สอยผลไม้กินกันพลางและพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน กระรอกตัวหนึ่งเพ่นแผลวจากยอดมะพร้าว เกาะต้นหมาก และไต่ขึ้นสู่ยอดหมากต้นนั้นอย่างคล่องแคล่วว่องไว ทุกคนต่างจ้องตาเขม็งมองดูมัน เจ้ากระรอกสีน้ำตาลตัวนั้น กัดกินลูกหมากเล็กๆที่ยังอ่อนอยู่ กัดแล้วก็คายทิ้ง แลเห็นลูกหมากอ่อนๆเหล่านั้นร่วงลงมาจากทลายเป็นแถวเกือบไม่ขาดระยะ นายพัชราภรณ์ยกมือเกาศีรษะแล้วจุปาก อืม อีเวรนี่อย่างนี้เอง พวกชาวสวนก็ถึงว่าศัตรูสำคัญของชาวสวนคือกระรอก พูดจบก็หันมาทางเจ้าแห้ว เฮ้ย แกวิ่งไปที่เรือนพัก ขอกระสุนเจ้าจรเอามาให้ข้าหน่อยเถอะวะ เอากระสุนมาด้วยสักสิบลูก รับประทาน เอาปืนลูกซองไม่ดีหรือขอรับ พลยกฝ่ามือผลักหน้าเจ้าแห้วเต็มแรง สู่รู้เสมอ อีเปรต ฉันสั่งให้แกทำก็ทำตามที่ฉันสั่งก็แล้วกัน เจ้าแห้ววิ่งตรงมายังเรือนพักของคนเฝ้าสวน สักครู่หนึ่งก็กลับมา พร้อมด้วยกระสุนและลูกกระสุน ซึ่งอาวุธชนิดนี้ พวกชาวสวนมักจะมีใช้ทุกๆบ้านสำหรับยิงกระรอกหรือนกกาที่มาทำลายผลไม้ เจ้าแห้วส่งคันกระสุนให้นายพัชราภรณ์อย่างนอบน้อม แต่เสียงหวนแย่งคันกระสุนมาจากพล มากันยิงเอง แค่นี้ถ้าผิดยอมให้แกเตะสองที เจ้าแห้วรีบส่งลูกกระสุนให้กิมหงวนหนึ่งลูก รับประทานกะให้ถูกหัวชนะขอรับ กระรอกมันทนมาก รับประทานยิงถูกตัวอาจจะไม่อยู่ก็ได้ กิมหงวนพยักหน้ารับรอง มือซ้ายจับคันกระสุน มือขวาค่อยๆเหนี่ยวแล้วดึงสายเข้ามาหาตัว เล็งศูนย์หมายศีรษะเจ้ากระรอกตัวนั้น จากนั้นอาเสียก็ปล่อยลูกกระสุนออกจากแหล่ง โอ๊ย ลูกกระสุนถูกหัวแม่มือซ้ายของกิมหงวนเต็มแรง อาเสียปล่อยคันกระสุนทิ้งทรุดตัวลงนั่งร้องโอดครวญน่าสงสาร เสียงดังลั่นสวนราวกับถูกยิง ดอกเตอร์ดิเรกยักไหล่แล้วก็แบมือทั้งสองข้างออกพร้อมๆกัน ทุกขโตทุกขฐานัง เห็นทันตาทีเดียว ฮ่า ฝรั่งชอบใจ กระรอกมันเป็นสัตว์เดรัจฉาน เมื่อมันเห็นอาหารของมัน มันก็ต้องกิน มันไม่มีสมองพอที่จะรู้ได้ว่า ผลไม้เหล่านี้จะมีเจ้าของครอบครอง เป็นไงบ้างไอเสีย โอ๊ย หัวแม่มือแตกแล้วเว้ยหมอ ช่วยกันหน่อยสิ
นายแพทย์หนุ่มหัวเราะฮือฮือ
เฮ้อ คงไม่เป็นไรหรอกนะ พอกลับไปถึงบ้าน กันจะใส่ยาให้ อย่างช้าสิบวันแกก็หาย
เจ้าคุณปัจจนึกก้มลงหยิบคันกระสุนขึ้นมาถือ แล้วท่านก็พูดพลางหัวเราะพลาง
ฮะ เมื่อพ่อยังเป็นเด็กและเป็นศิษย์วัด เคยหัดยิงกระสุนเล่น กว่าจะยิงเป็นก็ยิงถูกหัวแม่มือไม่ต่ำกว่าสามสี่ครั้ง
นิกรยิ้มเล็กน้อย
งั้นคุณพ่อลองแสดงให้พวกเราได้ชมฝีมือยิงกระสุนสักหน่อยเถอะครับ
เจ้าคุณปัจจนึกหันมาขอลูกกระสุนกับเจ้าแห้วแล้วพูดกับสี่สหาย
ยิงให้ดูนะก็พอจะยิงได้ แต่ว่าฝีมือก็คงไม่ต่างจากเจ้าพลเท่าไหร่นัก
พอพูดจบ ท่านก็หยิบกระสุนใส่ราง แล้วก็งอคันกระสุนขึ้นเต็มแรง เจ้ากระรอกตัวนั้นยังคงกินลูกหมากอ่อนอย่างเพลิดเพลิน ท่านเจ้าคุณปล่อยกระสุนออกจากแหล่งของมันทันที กระสุนลอยละลิ้วแหวกอากาศวืด ถูกกระรอกตัวนั้นอย่างจังแลเห็นถนัด มันเกาะกาบหมากหมุนตัวไปมาทำท่าเหมือนจะหล่นลงมาข้างล่าง แต่แล้วตีนหลังของมันก็เกี่ยวใบหมากไว้ แล้วก็ปล่อยหัวห้อยลงมา เจ้าคุณปัจจนึกพูดขึ้นด้วยเสียงอันดัง
เสร็จแล้ว ซ้ำอีกทีเดียวอยู่แน่ ไอ้นี่นี่ทนชะมัด
นิกรพูดโพล่งขึ้นทันที
อย่าครับอย่ายิงมัน ผมจะเอามันไปเลี้ยง ประเดี๋ยวมันก็จะหล่นลงมาให้เราจับ
พลพูดเสริมขึ้นทันที
ไม่มีหวังหรอกว่าไอ้กร มันคงจะเกาะเฉยอยู่อย่างนั้น จนกว่ามันจะหายเจ็บปวด แล้วมันก็จะหลบหนีไป
นายจอมทะเลนทำตาปริบๆยกมือป้องหน้าผากแงนมองดูกระรอกตัวนั้น
ถ้าอย่างนั้น กันจะขึ้นไปจับมันเอง
ดอกเตอร์ดิเรกพูดขัดขึ้น
อย่าเลยวะ จะตกลงมาตายเสียเปล่าๆ กระรอกน่ะไม่มีใครเขาเลี้ยงหรอก เพราะว่ามันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่น่ารักน่าเอ็นดูอะไร กินก็จุ กินแพลบๆตลอดวันเหมือนกับแก
นิกรหัวเราะชอบใจ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกนะ เรื่องต้นไม้กันขึ้นเก่งมากตั้งแต่เป็นนักเรียนแล้ว เมื่อกันเป็นลูกเสือเอก กันเคยได้รางวัลในการขึ้นต้นไม้มาแล้ว
และนิกรก็เดินไปที่ต้นไม้ต้นนั้น ถอดรองเท้าออก พาตัวปีนขึ้นไปบนต้นหมากอย่างคล่องแคล่ว ทุกคนต่างพากันมองดูนายจอมทะเลน
ต้นหมากต้นนี้สูงมาก อย่างไรก็ตาม นิกรก็พยายามไต่ขึ้นไปจนถึงยอดหมาก ทันใดนั้นเอง เจ้ากระรอกซึ่งเพิ่งจะหายเจ็บปวดก็เคลื่อนไหวได้ มันได้ไต่ไปตามใบหมาก แล้วกระโจนไปที่ยอดมะพร้าวอย่างว่องไว พลใช้กระสุนยิงมันอีกสองสามนัด แต่เจ้ากระรอกมุดซ่อนตัวเข้าไปในโพรงมะพร้าวนั้น จึงหมดหวังที่จะล่ามันได้ นิกรร้องตะโกนโหวกโหวกลงมาจากยอดหมาก โว้ย ช่วยด้วยโว้ย กันลงไม่ได้แล้ว หมดแรงโว้ย คณะภาคสี่สหายต่างก็พากันหัวเราะขึ้นพร้อมๆกัน เสียงหวนร้องตะโกนตอบ ลงมาไม่ได้ก็อยู่บนนั้นแหละ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ